เวลาที่มีน้ำวุ้นก้นหม้อหรือว่าน้ำวุ้นที่เราใช้ไม่หมด นอกจากเราจะต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำเป็นอะไรดีนะ เราก็ยังจะต้องคิดว่าเราทำแล้วนะจะเอาไปให้ใคร ใครล่ะคะที่จะรักเรารักขนมของเราไม่รังเกียจว่าน้องเป็นเสมือนของเหลือ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนจ๋าน้องไม่ใช่ของเหลือเลยนะจ๊ะน้องก็ของดีนี่แหละจ้ะเพียงแต่ว่าเขามีปริมาณที่ไม่มากไม่ได้มากพอให้เราทำไปขายอะไรให้ใครต่อได้นะ บ่อยครั้งที่พิมพ์ก็มักจะทำเป็นของแถมให้กับลูกค้าท่านนั้นๆล่ะค่ะ แต่บางครั้งมันก็เยอะไปนะ และด้วยวาระและโอกาสบางครั้งมันก็ไม่ได้เหมาะที่จะแถมนู่นแถมนี้ไปเยอะแยะมากมาย วันนี้พิมพ์ก็จะนำฝอยทองมาใส่ลงไปในวุ้นใสของเราค่ะ ส่วนสูตรวุ้นใสนั้นก็เป็นสูตรปกติของพิมพ์เลยค่ะ คือพิมพ์ก็จะใช้น้ำมะพร้าวในการทำวุ้นใสนะคะ หลักการและวิธีการก็เหมือนที่เคยบอกไปนะคะ พิมพ์จะใช้วุ้นใสที่ค่อนข้างอุ่นไม่ร้อนจัด แล้วก็ใส่ฝอยทองลงไปค่ะ เพื่อให้ตัวฝอยทองเขายังคงสีสันที่สวยงามสดใส สีไม่ซีดจางไปนะคะ แล้วก็คงรสชาติความอร่อยของเขาไว้ด้วย เรียกว่าเหมือนเราเอาของอร่อยมารวมกันนะคะ พอเขาเย็นตัวหรือว่าเซ็ตตัวดีแล้ว โอ้โห เพื่อนจ๋าดูสิคะ สีเขาสวยจังเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะข้อจากพิมพ์กันนะคะ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือจะทำของไปฝากใครก็ทำให้พิเศษหน่อยนะคะ แค่นี้จะธรรมดาไปจ้า เดี๋ยวพิมพ์ก็จะนำวุ้นกะทิมาเคลือบปิดเขาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ช่วยให้เกิดรสชาติที่อร่อยขึ้น มีความกลมกล่อมมากขึ้น มีรสกะทิเค็มปะเล่มปะเล่มนิดๆมาตัดกับรสหวานของฝอยทองค่ะ เวลาที่เพื่อนจ๋าทานก็จะได้รสชาติที่อร่อยลงตัวเป๊ะ ก็ตามสูตรวุ้นกะทิฝอยทองเขานั่นแหละค่ะ เป็นรสชาติที่กลมกล่อมชวนทานมากขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนจ๋าก็ต้องระวังว่าจะทานเพลินทานเพลิดเพลินจนหมดทั้งชิ้นอ่ะมัวแต่โม้ไปค่ะขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ พิมพ์ก็จะนำน้ำวุ้นกะทิสูตรของเรานี่แหละค่ะ เทลงไปในพิมพ์รูปโดนัทก่อนนะ รอเขาเซ็ตตัวสักเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเรานำวุ้นฝอยทองที่เห็นอยู่ตรงนั้น จัดวางลงไปค่ะ วิธีการก็คือเราเช็คผิวหน้าเขานิดนึงนะคะ เช็คแค่เขาพอตึงๆนะ ไม่ใช่แข็งจนเซ็ตตัวไปซะก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะนำวุ้นฝอยทองที่เพื่อนจ๋าเห็นเป็นสีทองอยู่ตรงนั้น ใส่กลับลงมาในพิมพ์รูปโดนัทอันนี้ค่ะ แล้วก็เทวุ้นกะทิของเราเคลือบปิดไปอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาเราทานนะคะ จะได้ทานเขาไปได้แบบพร้อมๆกันนะ เทน้ำวุ้นกะทิลงไปให้ท่วมตัววุ้นฝอยทองเลยนะคะ เทลงไปแบบนี้เลยนะ สังเกตเห็นไหมมีฟองอากาศลอยปุดๆขึ้นมา นั่นก็คือเกิดการแทนที่กันนะคะของน้ำวุ้นกะทิเรานะ คือเขาไหลซึมลงไปจนเคลือบตัววุ้นฝอยทองของเราแล้วล่ะ ขยับขยับกระแทกกระแทกนิดๆหน่อยๆค่ะ หลังจากนั้นก็เทน้ำวุ้นกะทิลงไปจนเต็มพิมพ์เลย มันเต็มได้แค่นี้แหละทุกคนของมันหมดนะคะ ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยๆจัดระเบียบความเรียบร้อยสวยงามให้น้องสักเล็กน้อยนะทุกคน ทีนี้ขั้นตอนจากนี้ก็ไม่ยากแล้วค่ะ เหลือแค่รอให้เขาเซ็ตตัว หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาไปไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ในตู้เย็นจนเย็นเฉียบ แล้วเราก็นำเขาออกมาแกะกัน แล้วอีกประเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมาแกะพ พร้อมๆกันนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ แกะกันในคลิปนี้เลยละจ้าเพื่อนจ๋าเสร็จแล้ว ตอนนี้น้องก็พร้อมให้เราแกะออกจากพิมพ์ได้แล้วนะจ๊ะเอาละจ้าเดี๋ยวเรามาใส่ถุงมือกันก่อนนะ คือไม่ว่าเราจะทำขนมไว้ทานเอง หรือทำไว้ให้เพื่อนๆของเราความสะอาดต้องมาก่อนเสมอนะทุกคน เพราะความสะอาดนี่แหละค่ะ จะช่วยทำให้ขนมของเราอร่อยและปลอดภัย ที่สำคัญก็คือจะช่วยยืดอายุการเก็บเขาไว้ได้นะคะ เพื่อนจ๋าของเราก็จะสามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ พิถีพิถันในทุกขั้นตอนนะคะ ทั้งตอนที่เราต้มน้ำวุ้น ไม่ว่าจะน้ำวุ้นใสหรือน้ำวุ้นกะทิของเราต้องเดือดนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเอาละค่ะมาถึงวิธีการแกะก็ไม่ยากค่ะ เหมือนกันเลยนะ ถ้าเพื่อนจ๋าดูตอนต้นคลิปเห็นพิมพ์แกะวุ้นฝอยทองออกจากพิมพ์โดนัทแบบนี้ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะ คือใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบเข้าไป เพื่อให้อากาศเข้าไปแทนที่สักเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาจะค่อยๆหลุดออกมาเองค่ะ ทีนี้ก็ไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนการชิมเพื่อนรัก ก่อนจะเอาของไปให้ใครนี่คือต้องชิมก่อนนะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นน้ำวุ้นก้นหม้อค่ะ พิมพ์ก็จะกังวลล่ะ กลัวว่าจะไม่อร่อย ก็จะต้องชิมซะก่อนนะคะ เหมือนกับการพิสูจน์ว่ามีพิษหรือเปล่านั่นแหละทุกคน อันนี้พิมพ์ก็จำเป็นจะต้องชิมสักนิดนึงนะ ก่อนจะเอาไปให้น้องๆ เนี่ยใส่ว่าน้องสนิทกันแล้วค่ะ ไม่งั้นตัดจะว้าวๆแหว่งๆอย่างเงี้ยไม่กล้าเอาไปฝากใครแล้วค่ะ ฝากได้แค่คนสนิทเท่านั้นแหละเอาละค่ะและนี่ก็คือชิ้นที่พิมพ์จะชิมค่ะ ชิ้นเล็กนิดเดียวเพื่อนรัก และพิมพ์จะบอกว่าน้องอร่อยมากทุกคน ยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบทานฝอยทองอยู่แล้วนะคะ อร่อยมากๆเลย เอาละค่ะ นี่พิมพ์ก็มั่นใจที่จะนำไปฝากน้องๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวแพ็คใส่กล่องไปฝากน้องๆของพิมพ์กันค่ะ ซึ่งมันก็ยังให้ความรู้สึกแบบว่า รักนะ อีกสักนิดนึงได้ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปฝากนะจ๊ะ รอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขอพี่ชิมอีกนิดนึงนะจ๊ะ รักเนอะ